สวัสดีครับพบกับช่องทับภู ชาแนล นะฮะวันนี้เราก็จะมาที่วัดนะครับ วัดภูนสุขวรารามนะฮะ เอฟ ซี นะครับตำบลท่ากกแดงนะ เอฟ ซี ทางเข้าก็จะเป็นองค์พญานาคสีขาวนะ เอฟ ซี นะครับรูปปั้นสองเอาเรียกว่าอะไรนะนี่นะฮะดวงตาสีแดงกล่ำนะฮะอ่านี่นะครับทางเข้านะ เอฟ ซี ข้างบนก็เป็นพระพุทธรูปปางนะฮะเจอใครในวัดนะ เอฟ ซี นะครับเข้าไปนี่ก็เดินเข้าไปก็เจอพระพุทธรูปองค์โตองค์มหึมานี่นะครับผมก็มากับตูมตามนะฮะโดยใช้นี่นะครับมอเตอร์ไซค์คนละคันเนี่ยนะครับตลอนเนาะก็เป็นช้างเนาะช้าง
อีกหนึ่งร้อยเมตรกลับรถ
นะครับนี่นะฮะช้างสีน้ำเงินนะครับหลวงพ่ออะไรนี่เนาะนะฮะหลวงพ่ออะไรสิหลวงพ่อภูนสุขนะครับ เอฟ ซี นะครับไม้อะไรนะฮะไม้สนเนาะพ่อไม้อะไรนะฮะหลวงพ่อภูนสุขนะฮะ เอฟ ซี มากราบไหว้กันนะฮะแล้วจะให้ดูอีกอย่างหนึ่งนะ เอฟ ซี เจ้าแม่ธรณีนะฮะกวดบุญกวดน้ำก็ให้เจ้าแม่ธรณีนะครับใช่ไหม เอฟ ซี เราไปดูโบสถ์กันดีกว่านะ เอฟ ซี เห็นตามเดินไปไหนนู่นนะ เอฟ ซี ตาม ตามเจอ นี่นะฮะโบสถ์ นี่นะโบสถ์สวยงามมากเลยเนาะ อะไรข้างใน
กลับรถแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสองศูนย์
อืม นะฮะมันก็จะมีสัญญาณแทรกนิดนึง อันนี้นะฮะ ภายในวัดนะฮะ เอฟ ซี วัดเขาวา ตูมตามเดินไปไหน ตูมตามก็พูดคุย กับ วัดหรือเปล่านะฮะ นี่นะครับภายในวัดก็จะเป็น อ่ามี เอ่อ องค์พญานาคสีขาวแล้วก็มีสีเขียวเนาะในแบบในโบสถ์นะครับ ไปสวยงามมากนะฮะ นะฮะ เอฟ ซี อ่า บริเวณรอบวัดนะฮะ ตอนนี้ ตูมตามก็ได้คุยกับ น่าจะเป็นเด็กวัดนะฮะ เอฟ ซี นะครับของวัดพูนสุขแล้วก็ถามสอบถามเส้นทางนะครับ เอฟ ซี มาแล้วมาแล้วนะฮะ ตัดหญ้าตัดเยื่อนะฮะสุนัขสองตัวก็มา เห่าห้องห้องห้องนะฮะ อ่า อันนั้นเรืออะไรนะ เอฟ ซี อ่า เรืออะไรนะ เอฟ ซี นั่นนะ ไม้อะไรไม้ตะเคียนหรือเปล่าใช่ไม้ตะเคียนหรือว่า อ่าเป็นเรือแข่งหรือเรืออะไรสักอย่างนี่แหละนะ เอฟ ซี อ๋อ นี่นะครับ สองตัวฉกาจเลยนะครับ ลายด่างกับลาย ขาวนะฮะได้ยินเสียงเห่าไหมฮะ เอฟ ซี ผมตามก็สอบถามเส้นทางนะฮะ โอเคผมก็ พา เอฟ ซี นะครับมาดูวัดนี้นะครับซึ่งว่า พญานาคสวยนะ เอฟ ซี ตูมตามบอกอย่างนั้นนะฮะพญานาคก็สวยจริงๆนะครับ อ่านะครับมีทั้ง อ่าจุดเด่นนะครับหน้าวัดเนาะก็เป็นสีขาวนะฮะพญานาค นะ เอฟ ซี นะครับ จุดเด่นของวัดนี้ก็คือนะครับพญานาคสีขาว นะแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าองค์ ชื่ออะไรนะ เอฟ ซี อ่า ถ้าใคร มีเวลาก็มากราบไหว้นะครับสักการะได้นะฮะ เอฟ ซี เนาะนะครับ ก็เดินทางไป อ่าบึงกาฬนะ เอฟ ซี เนาะ แต่ไปบึงกาฬนะ เอฟ ซี นะครับ ก็จะ อัปเดตให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับเนาะแล้วถึงเวลาเดี๋ยวก็กลับนะ เอฟ ซี โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กับช่องทับภู ชาแนล ครับขอบคุณครับผม